เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องม็อบต่อต้าน 8 ปีนายกรัฐมนตรีทำการสำรวจระหว่างวันที่ 24-26 สิงหาคม 2565 จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,312 หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับการชุมนุมต่อต้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน 8 ปี การสำรวจอาศัยการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อฐานข้อมูลตัวอย่างหลักของนิด้าโพลสุ่มตัวอย่างด้วยวิธีแบบง่าย เก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ โดยกำหนดค่าความเชื่อมั่น97%จากการสำรวจเมื่อถามถึงความกังวลว่าจะเกิดวิกฤตการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองจากการชุมนุมต่อต้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน 8 ปี พบว่าตัวอย่างร้อยละ 47.48 ระบุว่าไม่กังวลเลยรองลงมาร้อยละ 21.19 ระบุว่าค่อนข้างกังวลร้อยละ 19.13 ระบุว่าไม่ค่อยกังวลร้อยละ 10.90 ระบุว่ากังวลมากและร้อยละ 1.30 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ด้านความคิดเห็นของประชาชนต่อผู้ชุมนุมต่อต้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน 8 ปีจะสามารถกดดันให้นายกลาออกหรือยุบสภาผู้แทนราษฎรพบว่าตัวอย่างร้อยละ 52.06 ระบุว่าจะไม่สามารถกดดันให้นายกลาออกหรือยุบสภารองลงมาร้อยละ 19.89 ระบุว่าจะสามารถกดดันให้นายกลาออกร้อยละ 15.25 ระบุว่าจะสามารถกดดันจนนายกต้องยุบสภาและร้อยละ 12.80 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจท้ายที่สุดเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี 5 รายตามที่พรรคการเมืองเสนอหากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกหรือต้องลงจากตำแหน่งจากคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญพบว่าตัวอย่างร้อยละ 35.90 ระบุว่าไม่สนับสนุนทั้ง 5 รายชื่อ รองลงมาร้อยละ 22.79 ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ร้อยละ 17.84 ระบุว่าเป็นดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ร้อยละ 12.19 ระบุว่าเป็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะร้อยละ 5.87 ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลร้อยละ 1.68 ระบุว่าเป็นนายชัยเกษมนิติสิริและร้อยละ 3.73 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ